บางท่าน ไม่สามารถมองเห็นรู้ได้ บางคนบางท่าน สายตามองไม่เห็นตั้งแต่เด็กๆเลย ไม่สามารถมองเห็นพระ ไม่สามารถมองเห็นวัดวาอารามไม่สามารถมองเห็นสิ่งต่างๆได้ ก็ถือว่าเป็นวิบากผลของกรรม หรือบางคนไม่สามารถได้ยิน ไม่ได้ยินพระก็ไม่ได้ยินคนพูดธรรมะก็ไม่ได้ยินศึกษาธรรมะก็ไม่ได้ยิน เพราะว่าเขาสร้างมาอย่างนั้นแต่เราเห็นครบเลย ตาเราก็เห็นพระ หูเราก็เห็นพระหูเราก็ได้ยินพระพูด พระเทศน์นักพูดให้ฟัง จมูกเราดมกลิ่น ลิ้นเราลิ้มรสกายเราสัมผัสก็ถือว่าครบวงจร เรามาต่อยอดไม่ใช่ต่อยอดธุรกิจเรานะมาต่อยอดบุญบารมีเรา ทำพระท่านว่ามาเป็นมนุษย์ถือว่าโชคดี สว่างมา เมื่อเราสว่างมาแล้วแต่ว่าเราสว่างไปหรือเปล่าอยู่ที่เรา เราจะมาต่อยอดในการทำคุณงามความดีมาสร้างบารมีเหมือนกับ ที่มุทมณฑลอุทัยธานีมีการหล่อหลอมร5ได้ประชาสัมพันธ์ไปทางเพจมจรอุทัยธานี ประชาสัมพันธ์ไปบอกต่อกันไป ท่านที่มีความศรัทธาก็มาร่วม มาสร้างบุญร่วม ก็ถือว่าสว่างมาแล้วก็ เราก็ต้องสว่างไป เพราะโอกาสที่เราจะเกิดเป็นมนุษย์ ภาษาพระก็เปรียบเสมือน ขนโคกับเขาโคในเขาโคมีน้อย เหมือนบุคคลที่มาเกิดเป็นมนุษย์ในสุคติภูมิต่างๆขนโคเนี่ยมีมาก นะบางทีเกิดเป็นจุกจกตุ๊กแกไก่ต่างๆนี่เขาเรียกว่าเกิดในอบายภูมิ แต่มนุษยภูมิสุคติภูมินี่ถือว่าเราโชคดีแล้ว เราได้มีโอกาสเรามาทำสิ่งที่ดีงามของเรา เปรียบว่าพุทธมณฑลมหาลัยสงฆ์อุทัยธานีเราเนี่ย เป็น กัลยาณมิตรชักชวนให้เราทำคุณงามความดี ให้เราสร้างบารมียินดีต้อนรับจ้า ท่านใดเดินทางมาถึงแล้วยินดีต้อนรับเข้าสู่บารามพิธี ที่โดมนะฮะกองบุญเรา ไม่ว่าจะเป็นนิสิต สวัสดีครับนมัสการท่านพระอาจารย์ พระอาจารย์ที่สอนภาษาอังกฤษ นะครับ ท่านอาจารย์มหามาจากกรุงเทพ เดี๋ยวรายชื่อต่างๆที่แม่นยำก็อยู่ที่อาจารย์ประคองดร.ประคองเดี๋ยวท่านจะร่ายรายการแล้วก็อาจารย์ดร.ชลิต กับผมก็แบบลูกทุ่งไปก่อน ขอเรียนเชิญนะท่านที่เดินทางมาถึงแล้วยินดีต้อนรับจ้า ยินดีต้อนรับนะครับ เมื่อท่านทำบุญเรียบร้อยกองบุญเราเดี๋ยว จะได้ ประชาสัมพันธ์รายชื่อ ประชาสัมพันธ์รายชื่อ ให้ชื่นอกชื่นใจ ให้ชื่นอกชื่นใจว่าท่านมาทำบุญที่พุทธมณฑล สร้างหล่อรูปหล่อรอห้า เขาเรียกว่าล้นเกล้ารอห้า ของเราพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เขาเรียกว่ารอห้าที่เราให้ความเคารพ ให้ความนับถือ ทุกบ้านต้องมีรูปรอห้ามีรูปเหมือนมีรูปหล่อรอห้า อนุโมทนาบุญกับพระ อาจารย์ พระอาจารย์มหานพรัตน์ พระอาจารย์มหานพรัตน์ ร่วมทำบุญเจ้าภาพทองแท่งใหญ่ อีก 2,000 บาท สาธุ อนุโมทามิ เห็นไหมครับนิสิตฝ่ายบรรพชิต นิสิตฝ่ายคฤหัสถ์ของมจรและก็พี่น้องที่มาทำบุญ ใจดีใจดี น่าชื่นใจ นี่แหละครับความศรัทธา ความศรัทธาความตั้งใจยินดีต้อนรับครับสวัสดีจ้า นะ ก็ขออนุโมทนาบุญ ไว้ณที่นี้ ก็ขออนุโมทนาบุญพี่ให้หนูอ่านไหมพี่ อนุโมทนาบุญกับคณะ เจ๊คำมันพร้อมคณะใช่พี่ถูกต้องเนาะ 7,200 บาท สาธุ แม่มีแหล่บ้างเขาจะได้หันมามองแล้วสักเล็กน้อยถึงปานกลาง นะ ก็ขออนุโมทนาบุญเอาเข้าคิวต่อแถวเลยเจ้าค่ะ อนุโมทนาบุญกับคุณชัยนรงค์ คุณจรินสิริชัยพันธ์ร่วมทำบุญทองแท่ง อีก199หรือ200 บาท สาธุ จากอนุโมทนาบุญด้วยนะ เอาเชิญจ้ะ หลายๆพันก็ได้จ้ะแม่จ๋า ไม่ถือจ้ะไม่ถือสาจ้าทำได้เลยนะ ตามอัธยาศัย จ้า199ถ้าทำ200ก็จำพอได้ถ้าทำ1,000จำแม่นเลยนะแม่ น่าชื่นใจทำเท่าไหร่ก็ได้จ้ะตามอัธยาศัย ไม่ได้กะไม่นะแล้วแต่ศรัทธาภาษาทะ แม่เขียนถนัดไหมไม่ถนัดเดี๋ยวให้นิสิตที่มหาโพธิ์ไพเขียนให้ น่าจะเป็นผอ.เก่าข้าราชการบำนาญแน่ๆเลยรู้จักลายมือ น่าจะใช่นะผมว่า น่าจะเป็นเคยเป็นข้าราชการบำนาญเขาเขียนเรียบร้อย นะครับ ถึงจะอายุมากแต่ก็หน้าตาดีน่าชื่นใจ โอ้ยหนอ ถ้าไรจะแม่จ๋า อนุโมทนาบุญ อ่ะใส่ จ้า อนุโมทนาบุญ บ้านยาหอม บ้านยาหอมอุทัยธานี ยาหอม ยานี้มีหอมนะ พระทับทิมหมอวีรัตน์พร้อมครอบลูกหลาน และครอบครัวร่วมทำบุญทองแท่ง 1,000 บาท สา ธุ วันนี้ตัวจริงใช่ไหมครับโอ้ตัวจริง โอ้ตัวจริงสวยมากเลย อนุโมทนาบุญนะจ้า เอาเข้าคิวต่อแถวอนุโมทนาบุญกับคุณสะอาด ลิลาพร้อมครอบครัวคุณทิตาพร บุงามร่วมทำบุญทองแท่งอีก 1,000 บาท สาธุ ชื่อ อนุโมทนาบุญกับคุณสมัครคุณวีนาสิริพร พร้อมครอบครัว ร่วมทำบุญทองแท่งเล็กอีกหนึ่งแท่ง200 บาท สาธุใครไม่มีชื่อบอกนะจะได้ประกาศชื่อให้ คนไหนต้องการภาพใสๆหันไปทางกล้องจิตอาสาชาแนล อนุโมทนาบุญ กับคุณสันทัศน์ใจเพชรถูกต้องนะ นางสาว ชิราวาจันพุ่มถูกต้องนะผิดพลาดประการใดขอประทานอภัยทิติวา จันพุ่มพร้อมครัวทองแท่งเล็กอีก200 บาท วัดอุดมสุขนี่วัดนี่โหอุดมสุข ร่วมทำบุญทองแท่งอีกหน่วย10ร้อยพันอีก 1,000 บาท สาธุ อนุโมทามิ น่าชื่นใจ นี่แหละครับพี่น้องท่านที่มีความศรัทธา มากันเรื่อยๆมากันอย่างไม่ขาดสายเลยทีเดียว น่าชื่นใจชื่นใจ จะคุยได้คุยได้จ้ะไม่เป็นไรครับ จะเขียนได้จ้ะ ได้จ้ะ ได้อีกจ้ะ อนุโมทนาบุญ นะสำหรับท่านที่ร่วมบุญท่านใด มีความประสงค์ที่จะให้ประชาสัมพันธ์นะจ๊ะ มาที่กองบุญเราได้เลยจ้ะ อาจารย์ดร.ประคองบอกว่าท่านใดทำ นะเท่าไหร่ จะมีรายชื่อเดี๋ยวทางกรรมการเขียนรายชื่อให้อาจารย์ประคองด้วยอาจารย์ดร.ประคองด้วยจะได้ประชาสัมพันธ์ให้จะได้ชื่นอกชื่นใจ ท่านที่มาร่วมบุญร่วมกุศลกัน นะ ขออนุโมทนาบุญตอนนี้บุคลากรเรา นำโดยท่านอาจารย์ดร.ภัทรดลเรา พร้อมนิสิต ฝ่ายบรรพชิตและคารวะ กำลังบริการ ที่กองบุญ ส่วนควบคุมเสียงและพิธีกรด้วยโดยอาจารย์ดร.ชลิต พิธีกรอย่างเป็นทางการเข้าสู่ขั้นตอนก็จะเป็นอาจารย์ดร.ประคอง ส่วนผมก็ประชาสัมพันธ์ นะทั่วไปบอกบุญ แบ่งงานประชาสัมพันธ์เพื่อสร้างสีสัน รอยยิ้ม เขาบอกยิ้มไว้ใจสดชื่นอายุยืนไร้โรคา เป็นเสน่ห์ติดกายาเป็นคาถามหานิยม อยากรู้อยากให้ถามอยากงามให้แต่งอยากแข็งแรงให้ออกกำลัง อยากดังให้สงบอยากพบสิ่งดีก็อย่าลืมพุทธมณฑล มหาลัยของเราแห่งนี้นะครับเรามาร่วมบุญร่วมกุศลกัน เรามาสร้าง ท่านใดหนอยังไม่มีชื่อมีความประสงค์ มีส่วนร่วมมาแจ้งได้นะ มาสอบถามได้นะจ๊ะ สอบถามได้เลยจ้ะ มาสอบถามได้เลย ยินดีที่จะประชาสัมพันธ์ให้ ว่าท่านเดินทางมาจากไหนเพราะ บางคนบางท่านเป็นครูอาจารย์เป็นผอ.เป็นทนายความเป็นข้าราชการ เป็นทหารเป็นตำรวจ นะ หรือว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ต่างๆหาว่าเอ่ยชื่อเรียงเสียงนามไม่ ครบถ้วนกระบวนความยังไงขอประทานอภัย แต่ทำด้วยใจบริสุทธิ์ ด้วยความตั้งจิตด้วยความตั้งใจ มีรายชื่อหรือยังพี่มหาพงษ์ไพมีรายชื่อเพิ่มไหมพี่ อนุโมทนาบุญกับคุณไพศาล คุณไพศาลคุณทิติรัตน์ คุณวีราพันธ์ พร้อมครอบครัวร่วมทำบุญทองแท่งอีก200 บาท สาธุ อนุโมทนาบุญกับดารา ไม่ใช่เป็นดารามานะครับชื่อเขาชื่อดาราจ้ะ คุณแม่ดารา พร้อมลูกหลาน นาชลบุรีนะครับร่วมทำบุญทองแท่งอีก200 บาทเจ้าค่ะ สาธุ ตอนนี้นิสิต รู้ศักดิ์จะมาร่วมทำบุญแล้วลูกสาว แล้วแต่จะทายลูก แล้วแต่ทา ภาษาทะ แม่ขาวร่วมทำบุญอีก100 บาท อนุโมทนาบุญเจ้าค่ะ เชิญนะครับท่านใดมาถึงแล้ว เข้ามาด้านใน เข้ามาด้านในโดมเลยจ้ะ เข้ามาด้านในโดมเลยนะเจ้าค่ะ นะท่านใดอยากจะทำบุญเพิ่มเติมบุญต่อก่อบุญใหม่ สร้างชีวิตของเราให้สดใส จ้า ไปถ่ายรูปกันก่อนไหมจ้าพี่ถ่ายรูปกันก่อนเนาะ ถ่ายรูปกันก่อน ไม่เป็นไร เก็บภาพไว้เป็นที่ระทึกไว้เป็นที่ระลึกกันก่อน จะได้สบายอกสบายใจ อ้าวท่านใดจะเป็นเจ้าภาพที่ดิน ที่ดินจากตารางวาละ1 บาท คุณพี่สาวยิ้มแสดงว่าคุณพี่สาว อยากจะมีความสุขร่วมทำบุญ ก็ขออนุโมทนาบุญ ไว้ด้วย จะเอาพี่สาวคนสวยมาแล้วจ้า คุณพี่สาวคนสวย มาร่วมทำบุญ อีกสักครู่เราจะรู้ว่า พี่สาวร่วมทำบุญเท่าไร เราจะได้ประชาสัมพันธ์ อนุโมทนาบุญให้ ก็ขออนุโมทนาบุญนะครับ สำหรับท่านใดเดินทางมาแล้ว เอาพัดลมจากพัดลมหันไปทางซ้าย เดี๋ยวพัดลมมันใหญ่ได้จากกำลังหมุนอยู่ ก็ขออนุโมทนาบุญนะ ก็ขออนุโมทนาบุญกับ นิสิตครุศาสตร์ ว่าที่คุณครู ว่าที่คุณครูร่วมทำบุญ ร่วมทำบุญแผ่นทอง สาธุ เอาตากล้องจะร่วมทำบุญอีกแล้วเจ้าค่ะ ตากล้องจะร่วมทำบุญอีกแล้วมีชื่ออะไรเจ้าค่ะคุณศรีวรรณ เศรษฐพานิชถูกต้องนะพี่เนาะ ร่วมทำบุญทองแท่งอีก500 บาทสาธุ หลวงพี่มีอีกไหมกำลังเขียนนะ อนุโมทนาบุญจาก ท่านที่มาแล้ว วันนี้จะมีทั้งภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหว มีทั้งวิดีโอ ลงเพจลง YouTube ด้วยครับ นะทุกท่านได้ออกกล้องอย่างแน่นอน
พี่ก็ไป
ก็ขออนุโมทนาบุญนะครับตอนนี้กองบุญเรานี่ไหลมาเทมาเลยจ้ะ ไหลมาเทมาชื่ออะไรเจ้าคะ อนุโมทนาบุญกับคุณณภาพร กล้าวิทย์กรรมพร้อมครอบครัวและครอบครัวสนที่รักใช่ไหมพี่ และทีมงานอ่อนอะไรนะ อ่อนนิ่ม สิ่งน้อยร่วมทำบุญอีก
พี่เข้าไปที่อัลบั้มวัดหนอง
200 บาทสาธุจะพี่ เอาสา จากเมืองอุทัยธานี ไปอุทัยไม่ต้องอุทธรพักผ่อนนอนที่อุทัย
ดูให้ดูพี่
เมืองพระชนกจักรีประเพณีเทโวส้มโอบ้านน้ำตกมรดกโลกกล้วยขาแข้งเจ้าค่ะ อนุโมทนาบุญกับคุณหลวงพี่อ่านยังไง ธิรัชยา วิเชียรรัตน์ ร่วมทำบุญทองแท่งอีก200 บาท สาธุ อนุโมทามิเอาคุณแม่ร่วมทำบุญที่ดินอีกแล้ว ทำบุญทุกกองพลเลยแม่ น่าชื่นใจ คิดอะไรไม่ออกบอกอะไรไม่ได้เราก็ใช้คำว่าน่าชื่นใจ ต่อไปพี่มหาโพไค นะ เมื่อกี้คุณแม่ชื่ออะไรครับท่านอาจารย์ดร คุณแม่ศรีวานเศรษฐพานิชร่วมทำบุญซื้อที่ดินอีก100ตารางวา100 บาทสาธุ คราวนี้นิสิตเป็นโฆษกและทุกคนนะนั่งฟังตลอดสงสัยจะได้เป็นเดี๋ยวให้ถือไมค์แล้ว ก่อนอื่นต้องให้อาจารย์ดร.พจนพูดก่อน หากว่าอาจารย์ดร.ประคองจะใช้ไมค์เชิญนะครับผมถ้ายังไม่ใช้ผมจะได้ใช้ไปเรื่อยๆอนุโมทนาบุญกับคุณพี่สาวร่วมซื้อที่ดินอีก พี่สาว หนูจำชื่อพี่ไม่ได้ ถ้า โอเค คุณพี่ณภาพร ก้าวิ กรรมร่วมทำบุญซื้อดินอีก100ตารางวา100 บาท สาธุ เอาแผนกช่างมาอีกแล้วใช่ช่างไหมเอ่ย น่าจะใช่นะ ไม่ใช่เนาะบุคคลทั่วไป บุคคลทั่วไปหล่อๆหน้าตาดีหนุ่มโสดครับ เป็นหนุ่มโสดมาร่วมทำบุญ กับครูโสดโอ้เขียนใหญ่ลูกสาวครูโสดว่าที่ครู นะอนุโมทนาบุญด้วยครับ ซื้อที่ดินอีก100ตารางวา100 บาท สาธุ อนุโมทามิ นิสิตครุศาสตร์มจรอุทัยธานี ลูกสาว นางสาวณัฐชามะ หิรันร่วมทำบุญทองแท่งเล็กอีก 200 บาท โอ้ย อนุโมทนาบุญด้วยเจ้าค่ะ อนุโมทนาบุญกับคุณพี่ชาย